สิบแปดลูกโอ้ยบอกไม่ไหวแล้ว
เนาะเนี่ยขนาดคนนี่เนาะ ขนาดคนนี่ อันนี้ก็ ตัวฟังเรากินกันเลยเนาะ นะ
อะไร
ไปเลยเลย
นี่เขาเลยยัง อันนี้
ผสมเปียกผงน้ำมันมาได้หมดเลย
ตามไป
ที่มันมีด้านใต้ด้วยช่องออก เราเปิดทั้งสองช่องก็ได้ค่ะ
เปิดด่านตายได้บอก ว่ามันเหลียใช่ไหม
ไม่คือถ้าเราอยากเราเปิดทั้งสองช่องได้
อ๋อ
เปิดพร้อมกันเลยได้ จ้ะนี่ก็ขยับถังไปด้านใต้ก็เปิดด้านใต้ได้อีก
เหลือประมาณนี้
จะเปิดด้านใต้อีกพี่เออ ดึง
ข้างใต้เป็นไง
พี่ด้านใต้เปิดดึงไปทางนู้นเออ ซ้ายมีประมาณ
ถึงให้อยู่
มันเป็นชิ้นใหญ่ไงอืมเป็นชิ้นใหญ่
อะไรผสมทีนึง
มันเป็นชิ้นใหญ่มันก็เลย เปิดตัวนี้ให้มันออกมันยังตันอยู่
อ๋อที่ล้างนี้ใส่เองต้นนั่นแหละมันต้องที่มันลงตรงกลาง
ช่องกลางไว้ให้ลูกค้าล้างทำความสะอาดได้ถ้าอยากล้างจะล้างน้ำได้ เปิดออกทีเดียวสองช่องก็ได้ มันก็จะเหลือประมาณนี้
เหลือติดอยู่ประมาณนี้
จ้ะ โอเค
ใส่เครื่องกดว่าหน่อยเนาะ
ใส่เกียร์
เนี่ยสวยเลยเนาะ